เอาละ ไปเลย
หนูอย่าทำหนูอย่าทำหนู
เออ นานๆได้มาเล่นสักที โอเค ทดสอบโปรแกรมอัดสวย ไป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  ดูก่อน อัดอยู่หรือเปล่า อัดอยู่สวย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  เอาใครโหวตเนี่ย
อย่างวะ
โอเค ผมเข้าใจว่ารี cooldown ฆาตกร
จ้า
โอเค ไป skip skip skip
ฮ่า ผมผมกลัวมันฆ่าแล้วแบบมามามาถึงก็ปิดไฟเลยอะ
สีขาวเกือบเชื่อผมละ
ว่าอะไรนะครับ
ไม่ได้ด้วย
เกือบเชื่อผมแล้ว
น่ากลัวนะน่ากลัวแบบนัวนัวห้องไฟ
เฮ้ยผมทำ quest ละไปแล้ว บ๊ายบาย
เจอกัน
ปรับขนาดแป๊บ ปิดมายังวะ อ๋อ ปิดละ เออ ทำ quest ก่อน quest อย่างเยอะ เอ่อ quest ตรงนี้ โอเค quest อะไรวะ เอี่ยงวะ เอ้ย พลิกยังไงวะ พลิกไงวะ เอ้า what งงเฉย อ่า นี่นี่ได้ละ ใครมันกดเนี่ย เออผมโดนสีเขียวฆ่าแล้ว ไม่ ยัง ยัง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  ยังอยู่เลย ขึ้นขึ้นดีกว่า
เกมอ่ะ หนูก็ลองดูว่ามันไม่นี่ยัง
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตาย ใครไม่กดเนี่ย ไปกดเดี๋ยวแพ้ เออก่อนกดละ หาศพก่อนหาศพก่อน
ก็สั่งเลย
สีม่วงไม่มีโอเค ไปดูอีกข้างหนึ่ง ไปไปไปดูอีกข้างดูอีกข้าง มีศพไหมมีศพไหม ไม่มีว่ะ ไปทำ quest โอ้อยู่ซ้ายซ้ายเยอะจัด เอ้ยสีม่วงหรือเปล่าเมื่อกี้ สีม่วงหรือเปล่าเนี่ย quest อยู่ไหนวะ อุ้ยอยู่ด้านนอก ทำด้านล่างก่อน ไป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  อย่าฆ่าผม ผมไม่อยากตาย อย่าทำคอย อยู่ไหนนะ โอเค ทิ้งขยะ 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 ใครเขาปิด ขยันปิดไฟวะเนี่ย เออ เปิดไฟ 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 ฆ่ากันห้องไฟแน่เลยว่ะ ใครเปิดไฟ เอ๊ะแบะ โอ๊ย ยังยัง เออ ผมคนเปิดไฟเนี่ยสวัสดีสีส้มอ่าโดนฆ่าแล้ว ยังเอ้ย
สีดำตาย
อุ้ย double kill
เฮ้ยสีเหลืองเขาก็ได้เล่นอีกแล้ว
สองศพ
ไม่นะ เจอตรงไหนล่ะครับ
อ่า ใครใครเห็นสีเหลืองรอบท้ายมั้งอยู่แถวไหน
เราเห็นอยู่ขวาล่างรอบสุด เห็นเขาต่อเพชรอยู่ที่วางหัวกะโหลก
อ่าเนี่ยผมจะบอกว่าศพสีดำอ่ะตายตอนไฟดับตอนแอดมินอ่ะผมดูแอดมินแล้วไฟมันดับใช่ไหมครับผมก็เลยไปดูแล้วเจอศพที่อยู่ที่
ก็คือไฟ
ตรงที่กดยาที่กดยา
ไฟเพิ่งแก้เสร็จแสดงว่าสีดำนี้ตายไม่นาน
ไฟดับ ไฟไฟดับปุ๊บตายปั๊บเลยอ่ะสีดำอ่ะ เจอศพที่ห้อง med bay ไอ้ตรงทางเข้าห้อง med bay อะครับ ใครอยู่ไหนบ้าง
เอ่อ
ห้อง med bay ใช่ปะ
ผม
ก่อนทางเข้าครับตรงตรงตรงที่ตรงที่กด
เออหนูมีข้อมูลนะ หนูมีข้อมูลนะ
จ้า
ครับว่า
คือตอนแรกอะหนูอะมาดูชีพจรใช่ไหมพี่เจหนูออกมาจากห้องชื้อๆใช่ป่ะไอ้นะหนูไปดูชีพจรมันไม่มีครบใช่ไหมหนูก็เดินไปไฟมันดับระหว่างทางเอ้ยหนูเข้าห้องคอมมูไปแป๊บหนึ่งทำ quest ดาวน์โหลดแล้วก็ขึ้นมาเปิดไฟมีสีน้ำตาลแล้วทีเนี้ยมันเพิ่งจะมีเขียวเข้มเดินเข้ามาสมทบอะแบบกำลังจะเข้าประตูมา
อ่าตอนนั้นคือผมดูชีพจรอยู่นะแล้วทีเนี้ย ตอนที่ผมดูอะสีดำยังไม่ตายผมเห็นแค่สีเหลืองตาย แล้วผมก็ไฟมันดับผมก็เลยขึ้นไปทางไฟห้องไฟ ออกออกขวาขึ้นไป
ไอ้เสียอะไรพูดอะ
สีน้ำเงินเอ้ยสีเขียวเข้มครับผม
เขียวเข้มเหรอ
ใช่
ตอนผมเปิดไฟผมสีน้ำตาลนะผมอยู่กับสีส้มอ่ะสีส้มคุณเดินมาจากทางไหนล่ะครับ
เขาเดินมาจากตรงห้องแอห้องห้องชีพจรแอดเอ้ยไม่ใช่ดิห้องคอมมู
อ๋อด้าน
เฮ้ย
แล้วก็เดินขึ้นมาใช่ค่ะ
ล่างใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเค
มีห้องไฟอยู่กี่คนนะ
สองคน
สองสอง
ใครวิ่งเข้ามาคนสุดท้าย
อันนี้อยู่
หนู หนูวิ่งเข้ามาคนสุดท้าย
อันนี้อยู่ med อยู่ห้อง med bay หรือว่าอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ห้องตรงที่กดยาครับ
กดยา
ที่กดยาน่ะบนสุดเลยเหรอ
ใช่
กดกดยากดยา
ยายาอ๋อกดยาห้อง
แต่แต่อีกสีหนึ่งผมไม่รู้อยู่ไหนนะ
ห้องสแกนนู่นน่ะนะ
สีชมพูอยู่ไหนอะ
ชมพูอยู่ห้องต้นไม้เพิ่งดาวน์โหลด
ห้องต้นไม้ นานหรือยังอ่ะ
ตอนแรกอยู่ตรงที่เติมลม
ก่อนก่อนไฟดับอะคุณอยู่ห้องต้นไม้เหรอ
ก่อนไฟดับเติมน้ำอยู่ข้างล่าง
ด้าน
ล่าง
อ่า
ล่างเหรอ
ซ้ายคือ
ผมถาม ผมถามคำถามเดียวครับคุณอยู่
เอออยู่คืออยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
ใครอยู่ด้วยกันบ้าง มันจะใกล้หมดเวลาแล้ว
เราคนเดียวอะ
จะมีสีม่วงกับเขียวอ่อนเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่ห้อง
อ่ะ
สี
ขวาล่าง
สีชมพู
ม่วงเขียวอ่อนอยู่ขวาล่างสีส้มแก้ไฟใช่ปะ
ไม่ผมผม
อืม
สี
สีน้ำตาลผมแก้
อยู่ขวาล่าง
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
เอ้ย
สีน้ำตาลแก้
สีน้ำสีน้ำตาลแล้วแล้วสี
อยู่ขวาล่าง
ผมแก้ผมแก้
ส้มอ่ะ
ไม่เจอสีเหลือง
เราเพิ่งขึ้นมาเจอสีน้ำตาลอยู่ในห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ขวาล่างไม่เจอสีเหลืองเหรอ
กด skip นะครับเป็นฆาตกร
skip skip
ไม่
กด
skip
เจอเลยเพราะว่า
โหวตคน
ไม่
โอ้
เพราะว่าไฟดับ
เจอสี
ตายสี่แล้ว
แล้วไฟมันจะไม่ขึ้นมาล่าง
ขวาล่างขวาล่างคือห้องชืดนี่หรือว่าไง
ผมพอรู้แล้วล่ะ
คือสีเหลืองอะหนูเห็นเห็นเพชรเขาขึ้นไปแล้วเขาน่าจะขึ้นไปนานแล้วนะพี่พิมพ์
อ่ะเฮืออ๋อยังไม่ตายยังไม่ตาย ทำ quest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  อย่าจริงจัง สวัสดีเขียวเข้มผมโดนฆ่าแล้วเสียเขียวเข้มอย่ามาฆ่าผม อะไรเนี่ยสีเขียวเข้ม เฮ้ยสีอะไรเนี่ย สีอะไรเติมเติมน้ำปะเนี่ย อุ้ยอยู่ด้านล่างหมดเลย ยิงจิ้วๆก่อน เออเอ้ยไออะเออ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  เออเออ จิ้ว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 อ่ะจิ้วจิ้ว จิ้ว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  จิ้วเออไป let's go เอ้ยเวทอะไรวะเนี่ยเอ้ยสีส้มสีส้ม ผมโดนสีส้มข้ามเนี่ยอุ้ยอย่างนาน เอ้ยเดี๋ยวก่อน ใครปิด ประตูเนี่ย ไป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  ไปกดก่อนไปกดก่อน ดูศพก่อนดูศพก่อน กดกดเฮ้ยทำไมสีเขียวเข้มไม่นั้นน่ะ เอือนั่นไงว่า
ว่าแล้วทำไมเดินไปดูเลย
เอือว่าแล้วเออสีเขียวเข้มเดินแปะมากเลยอ่ะ
ดูได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่นะ
ทำหนู
ไม่นะไม่ได้ฆ่าดูนะ
ผม
ไม่
ผมสงสัย
หนูบอกแล้วบอกแล้วว่าเขียว
สงสัยตั้งแต่ว่านี่แล้ว
ครับ
สงสัยผมผมสงสัยตั้งแต่ที่ว่าอะไรที่
คือ คือ
เพราะว่าเขียวมันเพิ่งเดินมาประจบ
เขียวไปดูชีพจรแล้วสีเหลืองตายคนแรกมันไม่ใช่
งง
คุยกับเขียวเข้มมากผมอุตส่าห์ย้ายศพไปแล้วคุณก็จะย้ายศพกลับมาอีกทำไม
สงสัยตั้งแต่เขียวขึ้นไปดูชีพจรแล้วแล้วบอกสีเหลืองตายก่อนนะทั้งทั้งที่เกิด double kill
โอเค เอาละลาก่อนไปแล้ว
วิ่งวิ่ง
อย่างเยอะเลย quest เอา โอเครี cooldown ฆาตกร
รอบรอบนี้
skip skip
รอบรอบนี้สีฟ้ากดหนีไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่แล้วผมว่า
สีฟ้าผมไม่ใช่สีฟ้าผมสีฟ้า
ฮะ
เฮ้ยสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเลย
เดี๋ยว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 
<laughs> skip
หนีไปเลย
ผมผมไปสองที่ไม่ห้องไฟก็ประตูมาฮัลโหล
ไม่เพราะเพราะปกติ เพราะเพราะปกติเวลาเขาเป็นอ่ะเขาจะไม่มักกดปุ่มนะ
เฮ้ยจริงดิ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สังเกตจากตรงเนี้ยเหรอ
เรา
ผมผมเป็นคือผมจะไปห้องไฟเหรอ
เรา ระวังตายนะ
ผมจะไปติดกันสามตาไม่ได้
<laughs>
ผมเป็นติดกันแล้วสองตาไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยสีขาวอะไรเนี่ย สีขาวอย่างวะ สีส้ม สีส้มอะไรวะ กูจะอะไรวะอันนั้นอันหนาวะ เอ้ย ทำ quest มาสองคนเลยอยู่ จิ้วจิ้วกูโดนสีส้มฆ่าแล้ว ตายัง เฮ้ยจิ้ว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  อย่างเยอะไปละไปละ
เสียงใครเขายิงอุกกาบาต
เฮ้ยไม่ใช่ผม
ไปแล้วไปแล้ว
คืออยากโดนฆ่าเลย ใครเขาไม่แก้ไฟวะเนี่ย ตื้อดืออย่าเพิ่งกดนะฆ่าห้องไฟหรือเปล่าอ๋อไม่ เอาเอ้ยเสร็จหรือยัง
ใครเปิดไฟมั่งอ่ะใครเปิดไฟมั่ง ผมนั่งอย่าเพิ่ง skip ใครเปิดไฟมั่งอ่ะ ไม่เสียอะไรเปิดไฟมั่ง
ใครเปิดไฟเหรอผมไม่ได้เปิด
มันมันมันไม่มีใครตายก็ไม่ต้องถาม
ไม่ใช่มันฟังก่อนดีมันมีคนที่อยู่ห้องไฟสองคนแล้วแบบยืนแบบโคตรนานเลยประมาณสิบยี่สิบ
เพิ่งจะเข้ามา
ดูอยู่ดูแอดมินไม่มีใครไม่มีเลย สีส้มกับสีอะไรสองคน
สีส้มกับสีเหลืองเสกปะ
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
เออก็เพิ่งจะปิดประตูอยู่
ระวังแล้วกัน บอกเลยว่านานบอกเลยว่านานจัดอ่ะยืนอยู่ในห้องไฟประมาณ
อยู่ก่อนไฟดับใช่ปะ
คือประตูประตูมันปิดอ่ะ มันยาวอ่อนจัง
ประตูประตูปิดมันก็
ถ้าประตูมันปิดก็ต้องอยู่ห้องนึงดิ
ใช่มันประมาณสิบวิ
ใช่มันจะไม่ต้องขึ้น
เฮ้ยยังไม่ใครตายนะ skip skip skip
ใช่ผม
อาจจะอาจจะรอจังหวะได้อยู่
ไม่หัวไม่ไม่หัวกระขวาดเลย
คือแบบ
สงสัยไว้เฉย
ที่หลังก็ไม่ต้องเปิดไฟแล้วทุกคน วิ่งกันมืดๆนั่นแหละ
ใครเขาโหวตสีส้ม
ระวังไว้ส้มเหลืองอ่ะ
แล้วแล้วอยู่นานจริงไหมล่ะ
นานจับจับเลย
อ้ายสูดยาดมก่อนทำ quest ต่อมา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  เฮ้ยผมจะเป็นคนดีว่ะวันนี้ ผมเป็นนายอำเภอ เรียกผมว่าเรนนายอำเภอนะครับน้องอุ้ย ใครส่งซิกวะ ปิดไมค์แล้วโอเคตกใจ อุ้ยซับซ้อนศาสตร์ ทำซับซ้อนจังวะเนี่ย เออสวย ไป ต่อไปต่อไปเฟสไหนวะ สีน้ำเงิน น้ำเงินกับดำอะไรวะเนี่ยชมพูโหยังอยู่อย่างเยอะเลยตรงนี้ ยังไม่เสร็จดีกว่าอะไรวะ เออเอาใหม่เอาใหม่ไม่ว่ากัน โอเคเสร็จ Mission complete อ่าสีขาวเออสีขาวฆ่าแล้ว อัปโหลดก่อน ดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลดก่อนดาวน์โหลด ใครเขาปิดไฟอีกแล้วเนี่ย อ่าผมโดนฆ่าแล้วอ่า ยัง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  ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใครเขาไม่แก้ไฟวะเนี่ย อ่าโดนฆ่าแล้ว เออคนดีอะครับดีสีขาว โดนสีขาวฆ่าแล้วอ่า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 สีขาวฆ่าแล้วโดนสีขาวฆ่าแล้วอ่า ตามสีขาวแล้ว อุ้ย
อ่ะศพอยู่ศพอยู่หน้าศพอยู่หน้าห้อง
อยู่ตรงไหนอะ
ใช่เลย
กล้อง
ผมเห็นกับสีขาว
ใคร ใครอยู่ โอ ทู ตอนเนี้ย
โอทูมันอยู่เยอะมากนะ
เอาเอาตอนเนี้ยมีใครบ้าง เอา
เอา
มี
เอา
อะไรวะเนี่ย
เยอะมาก มีเยอะมากแล้วไม่มีใครพูดสักคนคืออะไร
ก่อนไฟดับอ่ะอยู่ก่อนไฟดับอยู่กันยกขโยงหกโมงเช้าเลย
เอา
อย่างเยอะ
สีสีเหลืองอยู่ไหน
สีเหลืองเพิ่งออกมาจากห้องเนี่ยห้องอะไรวะ specimen ปะ ห้องที่เก็บเพชรอะ
อ่าสีเหลืองไม่น่าใช่แล้วสีแดงอยู่ไหนอะศพสีแดงใครรู้
เป็นกล่อง
ไม่ไม่คือมัน double kill ไงแล้วอีกศพหนึ่งคือไม่รู้อยู่ไหน แต่ศพเนี้ยที่ผมเจอมันอยู่หน้าห้องกล้อง
ไม่แล้วเมื่อกี้สีส้มบอก
ใช่
โอ ทู มีคนเยอะมากคืออะไรไม่เห็นมีใครพูดเลย
คือมันมีแอดมินอะตอนไฟดับมั้งห้าคนอะ
ห้าคนเลยเหรอ
คืออะไร ผมดูแอดมินอยู่ไม่มีนะ
อืม
โอ ทู มีคนเดียวแล้วห้องไฟมีสอง แล้วห้องกล้องมีหนึ่ง
ก่อนไฟดับอะมันมีห้าคนแล้วนี่กำลังจะวิ่งไปแก้ไฟ แล้วไฟมันติด
แล้วตอนนี้สีส้มอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงชีพจรเนี่ย
ชีพจรหรือแอดมินชีพจรเหรอ
เออก็เห็นสีดำกำลังวิ่งเดินออกไปฮัลโหล
อืม
แล้วแล้วแล้วได้ดูไหมว่าไอ้มีคนตายป่ะ
มีค่ะสองคน
ดูชีพจร
สองคนเหรอ
ตอนแรกน้ำเงินตายก่อนแล้วแดงตายตาม
มันเขาตายก่อนไฟดับหรือไฟดับแล้วนะ
ตายตายตายได้กี่วิตายกี่วิ
ไม่มันมันไม่ใช่ double kill นะน้ำเงินตายก่อน
ตายตอนไฟดับเหรอ
ใช่ไอ้น้ำเงินน่ะคือตายตอนไฟดับเลยไฟเพิ่งดับแล้วตายเลยแล้วแดงอ่ะเพิ่งจะมาตาย
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้ารู้ว่าตายทำไมไม่ไปกดไอ้ปุ่มก่อนอะ
น่าจะ มันกดได้ที่ไหนแล้วไฟมันดับ
ถ้าตายมันเนี่ย
ไฟมันดับครับ
เออ
ตอนไฟดับอ่ะผม อยู่ด้านล่างใช่ไหมแล้วก็ด้านล่างซ้ายแล้วก็ผมวิ่งขึ้นมาจะเปิดไฟ
ตอน
ใช่ไหม
ตอนนี้ใครเปิดตอนนี้ใครเปิดไฟมั่งอะ
ผมผมผมสีสีฟ้าเปิดไฟสีฟ้าเปิดไฟ
จะไม่มีสีขาว
ผมเข้าไปเปิดไฟเสร็จแล้วก็สี
กับสีอะไรฟ้าขาวอ่ะ
คนเดียวเหรอ
ขาวเดินมาแล้วก็สีขาวไปเจอศพที่หน้าห้องกล้อง
สีสีขาวกับสีขาว
แต่ตอนที่ผมเดินขึ้นมาผมไม่เห็นปุ่มรีรีไอ report นะ
สีฟ้ากับขาวใช่ไหมที่เป็นคนเจอศพ
ใช่เขาไปเจอศพหน้าห้องห้องกล้องอ่ะ
สีชมพูอยู่ไหนอะ
กูตอนแรกนะ อยู่คอมมูคอมมู
เอาตอนนี้ไอพี่ตอนนี้อยู่ไหน
อ๋ออยู่เวพอนตอนแรกไปลากเสา
แล้วสีเขียวอ่ะ
อยู่อยู่ แอบแอบอยู่ตรงเครื่องบิน
ฮะ
อะไรนะ dropship เหรอ อะไรนะสีเขียว
เขียวอ่อน
แอบอยู่ในเครื่องบิน
ฮัลโหล บนบน
เครื่องบินคือ
มีสิทธิ์
บนยานหนู
อยู่ฝั่งไหนอะ
มีมีสิทธิ์เป็นฟ้าขาวนะแต่
มัน
skip ก่อนได้
ฮะ
ฟ้าขาวอาจจะอำพรางศพ
เอ้ยใจเย็นผมสีฟ้าผมเปิดไฟ
เดาเอานะ ไม่ไม่ผมเดาไว้ มีสิทธิ์เป็นฟ้าขาว
ทำ quest ทำ quest ใครเขา ใครเขา เอ เอฟ เค วะน่ะ ถ้ากูโดนสงสัยเฉยสีขาวเขาเดินเจอเสริมกับกูเนี่ยเฮ้ยสีเหลือง เออ ไม่มีศพอัปโหลดก่อน อัปโหลดอัปโหลด ผมโดนสีเหลืองฆ่าแล้ว ยัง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 อยู่ยังอยู่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หรอ
อุ้ย
พูดได้ปะ
อะไรครับเนี่ย ใครวะ โอ้ไม่ชอบพระอะไรไฟเลยอย่างนาน
อะไรพี่พิมพ์
มีใครมี
ไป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 โอ้ย
อ่ะว่าไงบอส
เอ้าตายหนึ่ง
เรียนบ้างนี่
สีดำ
ใครมีสแกน
บอสติดเลย
ตาย
บ้าง
ผมเช็คชีพจร
พี่มีพี่มี
สีดำ
ไม่มีครับไม่มี
รอคนมาสแกนอยู่
ตายพอดี
ผมสีฟ้าไม่มี
หนูมี
อ๋อก็คือส่องไอ้นี่อยู่ใช่ไหมดูชีพจรใช่ไหม
เราดูอยู่ แล้วสีดำก็แตก
อ่ะ
ตรงไหน
สีเขียวดูกับใครหรอ ฮัลโหล
สีเขียว
เมื่อกี้เจอสีขาวตรงหน้าห้องชีบนน่ะใช่สีขาวใช่
สีเขียวดู
สีขาวแหละ
ใช่ผม สีขาวอยู่กับสีชมพู
เขียว สีเหลืองอยู่กับเขียวอ่อนเหรอ
ชิบหายแล้วกู อยู่คน
<laughs>
สีอะไรอ่ะ
อยู่คนเดียวครับ ลงลงมาจากข้างล่าง
สีเหลืองอยู่คนเดียวครับ
ผมก็อยู่คนเดียว
ตรงกลางล่างๆอ่ะแล้วก็ขึ้นมา
สีเหลืองอยู่กำลังเติมน้ำมันอยู่
เฮ้ย มุดไปเปล่า
ฮะ
มุดไปเปล่า
ไม่ไม่ผมขึ้นมา
มันมุดไปได้เปล่า
เปล่า
แต่พอกดปุ่มมันก็ไม่รู้ศพเลยทีเนี้ย
ไม่ตอนตอน
เออ
ตอนตอนนี้ต้องโหวตออกแล้วอ่ะแบบยังไงไม่ได้ถ้าปล่อยผ่านไปแล้วเกิด double kill อีกนี่ก็จบเกมแล้วเนี่ย
เออว่ะเจ๊งเลยใครน่าสงสัย
จริง
สีเหลืองเขาน่าสงสัย
สุดปะเนี่ย
ใครน่าสงสัย
ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะแล้วเขายังไม่ตายเลยอะ
ใครหรอ
หนูมีสแกนนะ
พี่ก็มีสแกน
ผมไม่มีครับ
ใครใครมีสแกนบ้างนะ
ส้มกับชมพู
ส้มชมพูเหรอ
แล้วแล้วสแกนไปยัง
ยัง
อย่าง
ส้มกับชมพู
อ่ะ
ถ้าสมมติมีสแกนจริงก็ ยังอยู่สี่คนที่น่าสงสัย สีขาว สีฟ้าผมแล้วก็สีเหลืองสีเขียว
ก็สีเหลืองอ่ะสีตอนแรกสีดำเขาสงสัยสีเหลืองอ่ะ
สี ตอนตอนตอนนี้สีฟ้าอยู่ไหน
ตอนนี้สีเหลืองยังไม่ตายเลยดีกว่า
สีเหลืองยังไม่ตายโอเค
อืม
อันนี้
ฟ้าหกเสีย
สี
ให้สีเหลืองเขาพูดหน่อย
ใจ
เออ
หึ ไม่นะครับ
ยังไงดีวะ
เอา
ถ้าเจอ double kill อีกนี่ก็จบแล้วนะ
ห้าสิบวิห้าสิบวิ
สีเหลืองพูดอะไรหน่อยอยู่ไหนทำอะไรมา
ผมอยู่กำลังเติมน้ำมันอยู่ที่ห้อง
อยู่ห้องสแกน
บนขวา
บนขวาเหรอ
อืม
บนขวา
เฮ้ยทำไมคุณเดินทำไมคุณเดินเร็วจังวะ
อ๋อ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
วับ
ไม่นะที่ที่ผมเห็นนี่ผมไม่ได้สงสัยสีสีฟ้าเลยนะ
มีใครจะมาดูสแกนไหม
อ้าวสีฟ้าเหรอผม
พี่พี่
เฮ้ย ผมเจอศพกับสีขาว
สแกนผมก็ได้นะ
ใครเป็น
อ่ะ คือมันไม่มีทาง
มีใครเป็นเพื่อนอีก
อ่าใช่ผม
เว้ย
ใช่ก็คือตัด ที่ผมตัดได้นี่น่าจะตัดสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีเขียวไปได้ไง
ถ้าสมมุติสี ถ้าสมมุติสีขาวสีฟ้าผมเป็นเป็นอ่ะ คือจะกด report ทำไม คือเราก็อยู่ห้องไฟด้วยกันใช่ไหมสีขาว
ใช่
แต่เมื่อกี้สีขาวเขาก็อยู่ขวาบนก็ไม่ไม่นาน
จริงดิหรือคุณ
ไม่ได้อะผมกลัวแพ้
หรือ หรือก่อนตอนที่ผมไปเข้าห้องไฟแล้วคุณคุณฆ่าศพนั้นแล้วก็มาเข้าห้องไฟกับผมปะ
ผมว่าเกมจบแล้วอะ
เอาแล้วเจอกัน
ศพมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้ว
ลาก่อย
ไม่มัน มันมันต้องโหวตออกไปคนหนึ่งแล้วอะจริง รอกดปุ่มเลยเนี่ยผมอะ
เออว่ะ หรือสีขาวเขา ฆ่าฝั่งตอนไฟดับใช่ไหมผมแก้ไฟอยู่แล้วก็สีขาว
เฟซผมเซ็นหมดแล้วนะเฟซผมอะเซ็นหมด
ฆ่านั้นว่ะ สีขาวฆ่าศพศพนั้นแล้วก็มาห้องไฟสร้างภาพให้ผมเห็นวะ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ เอ้ยตรงนี้อัปโหลดตรงนี้ ทำเฟซก่อนทำเฟซทำเฟซ ทำ quest ก่อนทำ quest เอาใครกดหนีอ่ะไปเร็ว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 เดี๋ยวโดนฆ่าเดี๋ยวโดนฆ่า ว่ากูตาย ไปซ้ายดีกว่า เออ
ว่าแล้วว่าแล้ว
เออ
ที่ไม่มีเบียดไอ้สองคนเนี้ยสองคนเนี้ยที่มีสแกนอะ
ประเด็นคือ ประเด็นคือคนสงสัยกันเองอ่ะ
เรื่องแล้ว
ได้เหรอ
โอ้โหคนมีสแกนเขาโบย
ไม่ผมก็สงสัยไปมั่วผม ผมสงสัยสี่คนอ่ะ
มึงเบาโคตร
ถูกคนเดียวเอง
เขา เขาอ้างเขาแซงว่าแซงว่ามีสแกน
ไม่คือ
สีแดงดูแต่กล้องจริง
เอ้ากูเป็นสีเขียวเลยสัตว์
ตอนแรกหนูคิดว่าพี่จะไปฆ่าแล้วเว้ยเพราะว่ามันตื่นมาก็เห็นแล้วอะ
พี่พี่นั่นจะได้ยินเสียงแบบเสียงเชือดอะไรอย่างเงี้ยเชือด
เป็นกับสีส้มไอ้เหี้ย
สีแดงได้ยินนะได้ยินเสียงผมร้องแล้ว
เป็นกับสีส้มไอ้สัตว์ อ้าวโอ้ยจะฆ่าเลยสัตว์เอ้ย
มีคนไม่ไขกุญแจแล้ว
ใครเหรอ
เขียวอ่อน
เฮ้ยผมสีเขียวอ่อนผมไม่มี quest
เฮ้ย
ผมดู
เรียบร้อยเขามีกันทุกคนกุญแจมีทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไม่มี quest นี่คือแตกแล้วนะคน report เลยใช่ผม
เฮ้ยหรือผมไม่ได้ดูวะ ผมดู quest ผมดู quest อื่นอยู่
เรียบร้อย
เอ้ผมโดนนัวใช่ไหมเนี่ยโอเคเจอกัน
เฮ้ย
ไม่มีกุญแจเฉย
ไม่มี quest เฉยเลย
เขียวแตก ผมรอกดปุ่มเลยอย่าปิดไฟนะสีเขียว
ไม่รอด
ตลก
อย่ารอเราก็ปุ่มได้เลยเนี่ย
งงเลย
ตลกอ่ะ
เฮ้ยสีเขียวกดเองว่า
ว่ามาว่ามามันมีทุกคนเลยเหรอหรือผมไม่ได้ดูว่าเมื่อกี้
ไม่แล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่ดูว่า
ตลกว่ะ
ไม่จบ
ตลกว่ะ
คุณไม่ต้องมากดปุ่มเลยไปเลย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรโหวตโหวตออกไปเลยว่าคนเยอะคนยังเยอะอยู่
เอาล่ะเจอกัน
คนยังเยอะอยู่โหวตออกได้
สงสัยสีน้ำเงิน
เงินอะไร
อีกแล้ว
น้ำเงินจะมาฆ่าหนู
ไม่
แบบรอยืนจ้องฆ่า
หูกระจงควรปุ๋ยหางจาก
อะไรวะ
ลาก่อนเขียว
ไปแกล้งเขา
เฮ้ยมัน มันมีทุกคนเหรอวะไม่รู้นะเนี่ย
อะไรคนยังเยอะ
โอ้โหอะไรเนี่ยเกินไปเลี้ยว ป่าด้วยสีส้มกูแตะ โอ้โหกูเป็นผู้เล่นหน้าใหม่น้องๆจีจีว่ะฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอสัตว์ เดี๋ยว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  สีม่วงสีม่วงฝากด้วยฝากด้วย โอ้อะไรวะเนี่ยข้อมูลน้อยเกินไปว่ะแก้ไฟกันอย่างเร็วเลยอะไรวะเนี่ย เร็วเกิน ปิดแม่งให้หมด ปิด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  สีเหลืองว่ะ สีเหลืองดูกล้อง สีม่วงไปไหนวะ อุ้ยเดินเข้ามา เอ๋ นั่นแหละแก้แค้น ขอบคุณมาก สวย
อ่ะลาก่อย
มีศพเดียว
โอ้ ศพศพอยู่ตรงไหนวะไอ้ห้องผมจำชื่อห้องไม่ได้อะ
คอมูปะ
เนี่ยผมเดินออกมาแล้วผมก็เข้าไป
กูไม่เนียนเฉยอะไรวะเนี่ย
คอมูใช่ไหม
ไอ้ น่าน่าจะใช่
แก้ตัวเดี๋ยวไว้แก้ตัวเดี๋ยวไว้แก้ตัว
เพราะว่าเมื่อกี้เราแวะมาดูแอดมินอะมันมีคนอยู่ข้างล่างหนึ่งคนแล้วก็คอมมูหนึ่งคน
เจอ ใช่
สรุปศพอยู่ไหนอะ
ผมเพิ่งผมเพิ่งดาวน์โหลดไฟล์ในห้องต้นไม้เสร็จแล้วผมก็เดินออกมานั่นแหละ
คอมู
สีอะไรพูดวะ
ใครมีสแกนบ้างรีบพูดเลยจะได้ตัดสิน
ดูเลย
เดี๋ยวผมลืมดูว่าผมมีสแกนป่าวะ
ตัดได้ที่ไหนอะ เขาอาจจะโกหกได้
เออ
อ่ะ
ใครอยู่ไหนกันนะก็พูดดิ สีม่วงเนี่ย
สีส้มไปอยู่ฝั่งขวา
อยู่ตรงกลางเลยฮะ
ว่าอยู่คอมมูจริง
เอี่ยงวะเนี่ย
มีมีใครได้ดูที่ประจรไหม
เพิ่งจะเดินมาจากล่างซ้าย
เพราะก่อนก่อนเราออกจากคอมมูมาสีแดงเขาอยู่ในคอมมู
หาไอ้กุยสัตว์กูโป๊ะแตกไอ้เหี้ย
แล้วสีแดงก็เลยฆ่าซะเลย
ศพศพน่าจะตายสักพักหนึ่งมั้งเพราะวิ่งลงมาก็มีศพสีน้ำเงินตายแล้วแล้วก็มาดูแอดมิน
ไม่ผมผมยังเห็นสีแดงเดินปิดประตูอยู่เลย
พอ พอ พอซ่อมไฟเสร็จทิ้งขยะเสร็จเจอสีแดงอยู่ในห้อง
<laughs> แปลว่าที่เห็นจริง
โอ ทู
สีแดงก็เลยฆ่าซะเลย
เฮ้ยใจหรือเปล่า
เออ ต้องนัวกันแล้วต้องนัวกันแล้ว
สีเหลืองอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่
ต้องฝากความหวังไว้ที่สีม่วงแล้วตอนเนี้ย
เพราะตอนที่ออกจากคอมมูมาแป๊บหนึ่งไฟมัน
ให้เขา
เหลืองดูกล้องครับ
ให้เขานัวกันให้เขานัวกัน
เราเราเราเห็นใครเดินผ่านห้องนั้นบ้าง
เอ่อมันค่อนข้างจะพักหนึ่งแล้วอ่ะกล้องมันมีหกตัวผมก็ดูไม่ค่อยทันเท่าไหร่เอาจริง
ได้ได้ดูห้องนั้นไหม โอ้
สรุปว่าศพอยู่ในห้องคอมมูเลยเหรอหรืออะไร
ไม่รู้
ใช่อยู่ในห้องเลย
อยู่ในห้องเลย
อ๋ออันนี้คือเจอใช่ปะ
อยู่ลึกแบบอยู่ข้างในสุดเลยเลย
สีแดงก็น่าสงสัยอยู่นะ
แล้วสี แล้วสีแดงเดินออกมาเหรอสีขาวหรืออะไร
ฮ่าฮ่า เอาเลยเอาเลยนัวกันนัวกัน
ผมผมเดินมา
นัวกันเลย
ไม่
จากล่าง
นัวกันเลย
ไม่ไม่
ซ้ายครับ
พอพี่
รออยู่
สีสี
ออกมาจาก
รออยู่
สีแดงเดินเดินผ่านผมไป
คอมมูแป๊บ
เวทในห้องตรงห้อง
นานแล้วนะ
พอพี่
ออกซิเจนอะ
รอนัวอยู่รอนัวอยู่
เออพอเราออกมาจากคอมมูแป๊บนึงไฟมันดับ
แล้วแล้วก็เดินออกมาตรงกลางก็เจอสีชมพู
ไม่แต่ห้องคอมมูอ่ะมันมุดไปตรงแอดมินกับน้ำมันนะ มันไม่น่าอยู่มันสีแดงไม่น่าเดินสวนออกมานะ
แต่ตอนตอน
ถ้าเขาเป็น
คือถ้า ถ้าถ้าผมเดานะจากที่ผมดูเนี่ยคือผม คือตอนตอนแรกอะสีน้ำเงินเขาอยู่ซ้ายตรงตรงตรงไอไอที่ดึงทิ้งขยะ แล้วตรงนั้นน่ะมันจะมีสีถ้าจำไม่ผิดคือคือสีอะไรวะเนี่ยคนคนที่ไอคนที่กด meeting อะ
สีขาว
อ่าคนนั้นน่ะยืนทิ้งขยะอยู่เสร็จแล้วสีม่วงอะเดินตามลงไปแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าว่าแบบเขาฆ่าหรืออะไร
อย่าดูสงสัย
สีขาวแล้วสีม่วงเดินตามลงไปแล้วตอนนี้สีม่วงไง
ตอนที่ตอนที่เราเปิดไฟเสร็จแล้ว
อยู่ห้องแอดมินครับผมลงมาที่ห้องแอดมินมาดู
คือคือส่วนส่วนตัวจากผมที่ดูกล้องอะผมสงสัยสีม่วงแต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์
คลิปก่อนได้ฆาตกรตายแล้ว
ใช่ฆาตกรน่าจะ
ผมมีสแกนนะ
ไม่เกิด double kill
โหวตใครกันเนี่ย
มีอีกสักคนปะล่ะ
อุ้ย
สีเหลืองเป็นคนดูกล้องใช่ปะ
ใช่ครับผมดูตั้งแต่เริ่มเลย
เห็นกล้องขยับอยู่
เกือบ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 เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้ มา สีม่วงสีม่วง
สีสีขาวมีสแกนนะ
มาเลยฮะ
มาเลยมาเลย
พี่พิมพ์มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่มี
ปิดไฟปิดไฟ
ลงมาหน่อยเดี๋ยว ขาว
ดูอยู่นี่ว่ะ โอ้ยแก้กันเร็วเกิน มีคนดูกล้องว่ะต้องฆ่าคนดูกล้องก่อนเอาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่เห็นไม่เห็น ปิดให้ปิดให้ปิดให้ ปิดปิด เอาเจอแล้วชิบหาย
ครับผมตามที่คิดครับสีม่วงสีม่วงครับ
โอเคชัดเจนแล้ว
พ่ออีกแล้ว
เพราะว่าสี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 ขาวกับสีส้มแย่งกันสแกนอยู่
ลาโกย
สีม่วง
อ่าแพ้แล้ว
ลาโกย
บวชบวชตัวเองซะด้วย
เขียวอ่อนเป็นจริงปะ
คือแม่งผมโป๊ะแตกหรือว่าเนี่ย
อ่ะก็แส
เขียวอ่อนเป็นจริงเขียวอ่อนเป็นจริง
โอ้อะไรวะ
ผมตายทุกตาเลยพี่พิมพ์ผมไม่เคยอยู่จนตาสุดท้ายเลย
แต่ยังไม่เริ่ม
โอ้แก้ตัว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 